สวัสดีค่ะ วันนี้ Dekdeya เราหายไปนานกันเลยนะคะกับการเปิดของเล่น แล้ววันนี้เราก็มาพบกับ แทมแทมแทม Powerpuff Girl Cry Baby กล่องนี้ขอเล่าก่อนว่าได้มาแบบงงมากๆ คือกี้และพี่หวาพี่เมย์แล้วก็มูชูเขาไปเที่ยวกัน เขาไปตามดงที่มันมีของเล่นไงแล้วอยู่ๆเขาก็ไปช็อป Pop Mart แล้วอยู่ๆเขาก็ไปเจอกล่องนี้ แล้วอยู่ๆเขาก็ซื้อกลับมากันคนละกล่องแบบงงๆ แล้วก็เหมือนมารู้ทีหลังว่ามันเป็นเพิ่งออกใหม่ใช่ปะ
เออ
เออมัน
ไปเจอเขาก็ต่อแถวอยู่แล้วไปแบบงงๆแล้วก็เอ้ามันมีขายด้วยเหรอก็เลยซื้อมา
<laughs> ก็เลยได้มาแบบงงๆ แล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องนี้กันเลยนะคะ ไป อุ๊ยอะไรอะ อะไรอะมีตุ๊กตาต่าย ปิ้ง นี่
ไอตัวเขียวมันชื่อว่าอะไร
น้องตัวสีเขียวตัวนี้มีชื่อว่าบัตเตอร์คัพ นี่พร้อมกับ prop กระต่ายร้องไห้อีกหนึ่งตัว เห็นไหม นี่กระต่ายร้องไห้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอประกอบก่อน นี่ แล้วก็กระต่ายน้อยของเขา ต่อไปเลย นี่ มันปิดได้ไง แบบว่าพอเปิดออกมาแล้วมันปิดได้ ว้าย การ์ดคว่ำพอดี เกือบเห็น ไหนดูซิปริง
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันแต่ว่า แค่ คนละหน้าตา ตัวนี้มีชื่อว่า Sleepy Buttercup นะจ๊ะ แกะอันนี้เลยไหม
แกะไปเลย
อ๋อ เข้าไปยังไงนะ ไม่
เปิดอย่างรวดเร็ว
รวดเร็วทันใจ ทันใจใคร ดูน้องสิ น้องตัวนี้ชื่ออะไร จำไม่ได้ Bubble Bedtime Bubble นี่ นี่วางคู่ๆข้างๆกันเลย โมโจโจโจอ่ะ
อืม
ตัวนี้คือใคร ปิ้ง บันนี่ อะไรเอ่ย ใช่บันนี่หรือเปล่า น้องชื่อว่าบรัสซัม
ไม้มั่ววันนี่คุณเด๋อ
ก็เขาเห็นมีหูไงเขาก็เลยคิดว่าอยู่กับบันนี่
เองเคยดูปะเนี่ยพวกเกิร์ลเด็กอ่ะ
ไม่เคยจ้า เขารู้แค่ว่าเป็นเด็กมีพลังพิเศษ แค่นั้นแหละ อย่างอื่นเขาไม่รู้หรอก
มันเป็นเด็กสารเคมีเอ็กเว้ย
ที่คนสร้างเด็กขึ้นมาเขาทำอะไรหกลงไปใช่ไหม
เออสารเคมีเอ็ก
นี่ น้องบรัสซัมแปรงฟันอยู่ น่ารักจริงๆ ตรงนี้ ตึ๊บ ใส่น้องยังไม่ตื่นดี
ไม่เห็น
ตึ๊บตึ๊บ
ไม่เห็น
ตึ๊บ ตึ๊บ
ไม่เห็นเห็น
นี่ ต้องหาบันไดมาให้น้องยืนละมั้ง <laughs> ไปหามา นี่ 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 หู อันนี้เป็นกำมะหยี่แหละ น้องคือใคร อุ้ย ตัวนี้น่ารักจัง น่ารักจังเลย เสียง3,800,000 น้องชื่อว่า บันนี่ บับเบิ้ล โอ้ เนี่ย น้องเป็นกำมะหยี่นะ ฟุบฟุบฟุบเนี่ย หืม น่ารักจัง เดี๋ยวรอบันไดก่อน น้องไม่มีที่อยู่ อ่ะนั่งข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะ อึ๊บ นี่ ตัวต่อไปของเรานะจ๊ะ ว้าย อะไรกระเด็น อุ้ย มีคุณกระตุยสีขาวติดมาด้วยอีกแล้ว ใครเอ่ย ดิง น้องตัวนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้
คนเคยดูอ่ะชื่ออะไร
จำไม่ได้นานแล้ว
ลา น้องตัวนี้ชื่อบับเบิ้ล นี่ แล้วก็มีกระตุยตัวจิ๋ว วาง
ไปโชว์ไอ้นั้นเลย
นี่ ต่อไป หลังจากไม่ได้เปิดของเล่นมานาน รู้สึกลืมวิธีเปิดยังไงก็รู้เด็ก ปกติเราต้องลุ้นการ์ดไหมเนี่ย
<laughs>
อุ๊ย ตัวนี้ก็เป็นขน ตัวนี้ก็เป็นขน ติด
ส่วนใหญ่เราซื้อแต่แบบอะไรมานะซื้อแบบเป็นกล่องตัวเดียวเดียวมาแล้วนะทีนี้
หลังๆมาซื้อมีแต่ตัวเดียวๆทั้งนั้นเลย ตัวอะไรนะ ตัว 200% แล้วก็ตัวนั้นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัว500
นะอย่างไอตัวข้างหลังกันอะ
แล้วก็ตัวนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็นไหม ไม่เห็นว้า เดี๋ยวค่อยพาทัวร์ ปิ้ง ขนอีกแล้วลองจับไหม
จับแล้ว
จับตอนไหน
ฉันเปิดของไอชูก่อนหน้านั้นแล้ว
เอา แล้วแกก็ให้ฉันตื่นเต้นอยู่คนเดียวอะนะ
อ้าวก็นี่ซื้อมาเองไง
เอาจริงอะ
เออ
นี่น้องตัวนี้ชื่อว่าบันนี่บลัสซัมนะคะ นี่น้องน่ารักจังเลย น่ารักปุ๊กปิ๊กเห็นไหมนี่หันหน้าเข้าหากล้องมา
อืม
โมโจโจโจ
ตัวร้ายแน่นอน
อะโด ปิ้งปิ้ง
นี่ไง
นี่ โมโจโจโจมันคือตัวอะไรคือลิงเหรอ
เออแท้มันชื่อโมโจโชโช
ใช่มันคือโมโจโจโจ แล้วกล้วยอ่ะ กล้วยวางเฉยๆเหรอนี่ ตีดิง ตีดิง ตัวร้ายมาเหนือว่ะอยู่แถวหน้าเลย
อืม
อย่าล้มนะ ต่อ
ซีเคท
ซีเขียมันมีมงกุฎอะ
ใช่เหรอ่ะ
ปิ้งเฮ้ ไม่ใช่ซ้ำใช่ไหม
ไม่มียังไม่มีเลย
อ๋อนะมันเป็นตัวยืนแปรงฟัน
<laughs> คล้ายๆ
นี
อันนี้ไม่มีพ็อปใช่ไหม
่ นี่นี่ ของกระตุยตัวเล็กโอ้ยนิ้วใหญ่ไปนี่ไง นี่อยู่ตรงนี้เลยได้ไหม
อืม
มันรู้สึกฟินมากเลยนะกับการแบบหลุดปรึดอย่างเงี้ย
ไม่ได้รุ่นนานเลยฮะ
<laughs>
โอ้ยร่วงหมดเลย
ว้าย ทำไมอ่ะ เมื่อกี้เขาเห็นการ์ดแล้วอ่ะ
ตัวอะไรอะ เฮ้ยด็อกเตอร์นี่หว่า
ด็อกเตอร์ มีพ็อปด้วยนะ นี่ ปริง ตรงนี้
อืม
อย่าล้มเด้อ ปิ้ง คนนี้คือใคร
ผู้ใหญ่บ้าน
เขาคือผู้ใหญ่บ้านเหรอ
เออหน้าตาเหมือนผู้ใหญ่บ้านนะดูดิ
เพราะเธอดูหนังเรื่องผู้ใหญ่บ้านมาหรือเปล่า
ไม่ใช่มันคือนายกรัฐมนตรี
มีโทรศัพท์ด้วย
อะไรร่วงอ่ะ
อะไรล่วง นี่ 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 กล่องสุดท้าย ตอนนี้เราเหลือบันนี่อีกตัวหนึ่ง จะเป็นบันนี่หรือจะเป็น secret
ไหนบันนี่ตัวไหน
ไอ้นี่ไง บันนี่ตัวสีเขียว ยังไม่ออกมาเลย
เอาเหรอ เอาเหรอ
ได้แล้วเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อกระต่ายมีขน
มีขนร้องไห้ ตัวนี้น่ารักด้วยอ่ะ
อืมบันนี่
บันนี่
นี่ไง
อุ้ยแต่ตัวนี้น่ารักจัง แต่เขาเหมือนคุ้นๆว่าตัวนี้ในการ์ตูนมันเป็นตัวเกี้ยวกาดปะ
อืม
ตัวเกี้ยวกาดสุดในผองเพื่อน
หัวร้อน
มันไม่ นี่ไปอยู่ข้างหน้าสุดเลยนี่จ้า นี่วันนี้ก็จบกันแค่นี้นะจ๊ะ Powerpuff Girl ที่ได้มาแบบงงๆ แล้วเราก็เปิดกันแบบงงๆเหมือนกัน บ๊ายบาย